สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ มีใครบางคน มั่นใจว่าคุณคือของขวัญในชีวิตของเขานะคะ ใครคนนี้ ทั้งๆที่มีความรักให้กันมากมายเนาะ แต่ไม่รู้เพราะอะไร ไม่รู้ว่าโชคชะตาเล่นตลกอะไร ทำให้เราทั้งสองคนต้องพลัดพรากกันไป ในความต่างที่ทั้งสองเรามีให้กัน ที่มันแตกต่างไม่ว่าจะเป็นอายุ การงาน ฐานะ เชื้อชาติ สังคม วัฒนธรรม พื้นเพที่อยู่อาศัย นิสัยใจคอ แม้ว่าจะต่างกันเหลือเกิน แต่เราก็ มันไม่มีเงื่อนไขใดๆอ่ะ มันขวางกั้นความรักที่เราทั้งสองคนมีให้กันไม่ได้ รัก ผูกพัน เข้าใจ เคยเป็นความรัก เคยเป็นความหวังดี เคยอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน เขาคิดและมั่นใจว่าคุณน่ะคือของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา เขายังรักและคิดถึงคุณเสมอ แม้จะเจอเพื่อนของคุณ ก็พยายามที่จะไถ่ถามว่า เป็นยังไงมั่ง อยากรู้ความเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณ อยากรู้ว่าวันนี้เป็นยังไงมั่ง มีใครหรือยัง ยังเป็นห่วงอยู่ ยังคิดถึงอยู่ บางคน กระทั่งไปปรึกษาหารือเพื่อน หรือคนใกล้ชิดคุณ หรือคนใกล้ชิดเขาที่อยู่ในก๊วนเดียวกันว่า ทำยังไงอะ อยากจะกลับมาในชีวิตของกันและกันจังเลยอะ มันจะมีทางไหนมั่งนะ เขาคิดถึงอะ เขาก็อยากกลับมา ไม่ว่าจะเจอใครมากหน้าหลายตา แต่มันก็มีอยู่หนึ่งเดียวที่เป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาอะ ความรักที่รู้สึกว่าจบไปแล้วอะ เขาอยากได้คุณกลับมากอดอีกครั้ง อยากได้อ้อมกอดของกันและกันกลับคืนมาอีกครั้ง เขาอยากได้ของขวัญชิ้นพิเศษที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ แล้วเขาจะทำให้มันดีที่สุดเลย เขาไม่อยากเสียของขวัญชิ้นที่มีค่าที่สุดชิ้นนี้ไปอะ เพราะเขาเอาออกจากหัวออกจากความรู้สึกนึกคิดของเขาไม่ได้เลย เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ขอให้สุขสมหวังในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ